สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับ Moobin อีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับ Moobin ครับ แซ่บๆ พี่น้อง บ่ต้องอิหยังหลายครับพี่น้อง รายการแรกเลยครับพี่น้อง ทอดไข่เด้อพี่น้องเด้อ รายการที่สอง ผัดเครื่องในไก่ แซ่บๆ พี่น้องมา รายการที่สาม ผัดบวบใส่ไข่ ผักแกล้มมันก็สิมีผักถั่วผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ ผักถั่วผักกาด บักแตง บักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งคักๆ เลยพี่น้อง อู้ย แซ่บๆ พี่น้อง ที่สำคัญครับ เสริมทับด้วยน้ำพริกแมงดาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องแซ่บๆ กับ Moobin อีกเช่นเคยครับผม ที่สำคัญพี่น้องขาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง ข้าวสวยรวยเบอร์ครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับ Moobin อีกเช่นเคยครับผม คำใหญ่ๆ พี่น้อง อุ้ย ผัดบวบ แซ่บแฮงพี่น้องมา หยำหยำ ทอดไข่น้ำพริกแมงดาพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง อู้ย อร่อยครับ เอาอีกครับพี่น้อง ก่อนลาพี่น้อง โอ้ ข้าวสวยร้อนๆ พี่น้อง อ้าว คำใหญ่ๆ พี่น้อง